สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ตัดผักแล้วนะคะ ตัดเสร็จแล้ว แต่เราตัดไม่หมดหรอกค่ะ ตัดแค่ที่จะเอาไปขายสักหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ มันก็ยังเหลือ เหลือเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ผักสวยๆ ปลอดสารพิษนะคะ ดูสิปลอดสารพิษเนี่ย ไม่มียาฆ่าแมลงแม้แต่นิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ กินแล้วอร่อยทั้งกรอบทั้งหวานนะคะ ไม่มีฆ่าแมลงเลย ยาเราไม่ใช้ค่ะ ยาฆ่าแมลง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ้าว ล้มอีกแล้วที่กาวติดแมลง จะล้มอยู่ประจำเลย นี่ค่ะ กาวติดแมลงของเรา นี่แหละแมลงที่มันมากินผักเรามันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนมากตัวหนอนไม่ค่อยมี มีแต่ตัวแมลงตัวเล็กๆ อะไรอย่างนี้มากินนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยปลูกใหม่ เพิ่งปลูกได้ โอ้ย สักอาทิตย์กว่าๆนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นผักชี พริกก็จะดกมาก เก็บขายประจำนะคะ เก็บขายตลอดเลย พริกจะดกมากๆ นี่ค่ะ ต้นขนาดไหนมันก็มีลูกเนี่ย นี่ค่ะ ต้นยังไงมันก็มีลูกหมดละค่ะ ลูกมันจะดกมากเลย นี่ค่ะ โอ้ยร่วงเลย พริกก็จะดก นี่ค่ะ มันก็จะดกมากๆเลย จะทำเป็นพริกให้มันเป็นพริกแดงให้ ให้มันแห้ง จะไปตากแห้งนะ จะทำพริกตากแห้ง ก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะมันร่วงมากๆเลย นี่ค่ะ ดกก็ดก แต่มันร่วงเห็นไหมคะ ร่วงเต็มเลย พริกเราจะดกมากๆ นี่ค่ะ ทั้งดกก็ทั้งร่วงไปด้วย นี่นะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่ ดกทั้งนั้นค่ะ มีแต่ดก ลูกมันจะดกมาก แล้วก็มันก็ร่วงมากด้วย ค่ะ นะคะ ต้นผงชูรสหรือว่าต้นอะไรนะ ชัยยา นี่ค่ะ ต้นผงชูรสหรือว่าต้นชัยยานะคะ หวาน มันก็งามเหมือนกัน นี่ค่ะ เก็บไปบ่อยแล้วนะนะ เก็บบ่อยแล้วค่ะ พริกตัวนี้ เก็บไปขาย เพราะว่าทิ้งไว้มันก็ร่วง มันร่วงจน ลูกมันจนจะ จนห่างมาแล้ว ดูดิมันร่วงอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เต็มใต้ต้นมันนี่นะคะ ใต้ต้นมันนะคะ แต่ปลอดสารพิษแน่นอนมันถึงได้ร่วงขนาดนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือกาวติดแมลง เราจะไม่ฉีดยาพ่นยานะพริกเรามันจะรสชาติไม่เหมือนกับพริกตลาดนะคะ มันจะถึงมันจะเผ็ดแต่มันก็หอมมันไม่ขิวยา มันไม่มีรสชาติของปุ๋ยเคมีหรือว่ายาเคมีนะคะ เพราะเราใช้แต่อินทรีย์แล้วก็กาวติดแมลงอย่างนี้ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ